เมนูง่ายๆวันนี้สาวอยู่พาเพื่อนๆไปทำบะหมี่เย็นกันเพื่อนจ๋าก่อนอื่นนะไปซื้อเส้นอุด้งมาค่ะ ปริมาณตามที่เราอยากจะกินเลยนะ จากนั้นก็นำไปต้มในน้ำเดือดประมาณ สิบสอง นาทีจ้าเสร็จแล้วก็เอามาล้างนะ ล้างให้เส้นอุด้งคลายความร้อนกันเพื่อนจ๋าล้างไปเลยนะคะ จากนั้นนะคะหลังก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำนิดนึงค่ะ จากนั้นนะคะนำน้ำแข็งค่ะนำเส้นอุด้งค่ะ มาแช่ในน้ำแข็งจ้ะเพื่อให้เส้นเขานะคะ เย็นค่ะอันตัวนี้แช่ไว้สักประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะเพื่อนจ๋าจะได้อร่อยจ้าบอกเลยว่าต้องแช่ให้เย็นถึงจะอร่อยนะคะ มาค่ะดูสิคะว่าเส้นน่ารับประทานขนาดไหนนี่ค่ะสาวอยู่คีบให้ดูเพื่อนๆจ๋าดูสิคะเส้นเหนียวนุ่มหนึบหนับค่ะ จากนั้นมาทำน้ำจิ้มกันเลยจ้ะเพื่อนจ๋าใส่น้ำนะคะสามส่วนนะคะ กับน้ำซุปปลาแห้งหนึ่งส่วนเราซื้อมาจากห้างสรรพสินค้าจ้ะเพื่อนจ๋าสามารถชิมได้ค่ะเพื่อนจ๋าใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นใส่น้ำมันงาพริกค่ะ อันนี้สูตรไม่ตายตัวนะจ๊ะบอกเลยจ้ะว่าสูตรใครก็สูตรมันชิมเอาตามชอบนะจ๊ะเพื่อนจ๋าและอีกหนึ่งอย่างค่ะ ที่ขาดไม่ได้นะคะเพื่อนก็คือพริกป่นค่ะ ใส่ตามชอบเหมือนกันจ้า ใครไม่ทานหรือทำกับเด็กๆ ทานกับเด็ก ๆ ไม่ต้องใส่ก็ได้นะจ๊ะหลังจากนั้นตัดสาหร่ายใส่กันเพื่อนจ๋าจะใส่ในน้ำจิ้มเลย หรือว่าจะไปโรยที่เส้นอุด้งที่เราแช่น้ำแข็งไว้ก็ได้นะคะเพื่อนจ๋าสูตรนี้สูตรของสาวอยู่จะใส่ไปในน้ำจิ้มเลยค่ะ ตัดไปเลยค่ะ ตามชอบนะคะ อันนี้ไม่เป็นสูตรตายตัวเหมือนกันจ้า จากนั้นเส้นที่ได้นี่เลยจ้า แช่เสร็จเรียบร้อยแล้ว รอรับประทานเลยจ้า อันนี้คือน้ำจิ้มที่เราได้มา และนี่คือ
เริ่มเลยเริ่มเลย
ผู้ที่จะทานให้เราดูวันนี้ค่ะ น้องตวงค่ะหรือน้องขนุนนะคะ
หมี่เย็น
เพื่อนจ๋านี่จ้ะน้องเขาก็จะเอาเส้นไปชุบกับน้ำจิ้มนะคะ
หมี่ เย็น
แล้วก็
นี่แหละ
ซูดแบบนี้เลยค่ะเพื่อนจ๋าดูสิคะว่าเขาทานน่าอร่อยไหมคะแค่เสียงก็ซูดน่าทานแล้วจ้า